ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับก็มาขอแก้นะครับหลัก สิบล่างนะครับสูตรที่สามนะครับนะบวกผิดไปนั่นเองนะครับนะ ผลบวกของหลักสิบล่างนะครับได้ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับสามสิบสองนะครับ จากนั้นสองบวกหนึ่งคงที่ได้สามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสี่คงที่ได้แปดนะครับแล้วก็แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบได้ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับก็จะได้หลักสิบล่างนะครับสอง สาม สี่นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับหลักหน่วยล่างกันต่อนะครับนะดูหลักหน่วยล่างกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะครับ ละเด่นหลักสิบแล้วก็เด่นหลักหน่วยล่างในตอนท้ายคลิปนะครับ วันนี้มาดูข้อมูลนะครับของหลักหน่วยล่างกันบ้างนะครับนะหลักหน่วยล่างในงวดที่แล้วนะครับ เข้าแค่สูตรเดียวนะครับนะสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่เท่านั้นเองนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำข้อมูลนะครับหลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับนำมา เทียบชนนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำไปวิเคราะห์และก็พิจารณากันนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับระยะยาวนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับนะสถิตินั้นอยู่ที่นะครับหกสิบสองงวดนะครับ สูตรแรกนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรแรกจะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนั้นมีสถิติหกสิบเอ็ดงวดนะครับ สูตรสุดท้ายสูตรที่สามนะครับมีสถิติอยู่ที่หกสิบสองงวดนะครับเป็นสูตรที่นำมาประจำการใหม่นะครับก็เป็นสูตรเดิมนะครับ ผมก็ไปคัดนะครับจากสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ ไปคัดสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับมาเป็น ข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านได้นำไป วิเคราะห์นะครับแล้วก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปคิด และก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อนะครับรางวัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนั้น เป็นเพียงนะครับแนวทางการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้น ก่อนที่เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจะนำข้อมูลไปใช้นะครับควรที่จะใช้วิจารณญาณของท่าน ในการรับชมและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับ ทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้นก็จัดทำขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุน รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่สี่นะครับวันนี้ก็จะแปลงสภาพมาเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรที่เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับ เราก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับผลรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเป็นเก้า เก้านะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง รางวัลเลขหน้าครั้งที่สอง เก้า หนึ่ง สี่ รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หก เก้า แปดนะครับ รางวัลเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสอง เก้า ศูนย์ สูตรสุดท้ายนะครับก็มาเป็นสูตรแรกในงวดนี้นะครับเพราะว่าเป็นสูตรเดียวที่เดินนะครับก็จะใช้ตำแหน่งนะครับ หลักแสนสองครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้งนะครับจากนั้นบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับเป็นข้อมูลสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับที่เดิน จากงวดที่แล้วนะครับ ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์นะครับหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะครับ ผลบวกก็จะได้ศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบได้ศูนย์นะครับ <coughs> ทวนอีกทีศูนย์บวกแปดได้แปด แปด เก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด ศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด เก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบนะครับ จากนั้นบวกด้วยสามคงที่นะครับก็จะได้เท่ากับสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด ก็จะได้สูตรแรกนะครับศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ หน่วยล่าง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเป็นสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะครับของหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่สองสูตรนะครับ สูตรที่สองนี้มีสถิติอยู่ที่หกสิบเอ็ดงวดนะครับนะ หกสิบเอ็ดงวดนะครับ ครับ มาดูสูตรที่สองกันนะครับพร้อมกับตำแหน่งที่บวกนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับมีสถิติอยู่ที่หกสิบสองงวดนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกนะครับใช้หลักแสนนะครับสองครั้งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับสองครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับตำแหน่งบวกนะครับมีแค่นี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ ผลบวกของสูตรที่สองนะครับ ได้ผลบวกดังนี้ ผลบวกของสูตรที่สองนะครับก็จะได้เท่ากับศูนย์นะครับบวกสี่ได้สี่นะครับสี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกสองได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเก้า ได้ยี่สิบสี่นะครับนะอ่าตำแหน่งถูกไหมนะครับขออนุญาตดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ตำแหน่งมีหลักหน่วยด้วยนะครับนะหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับโทษทีนะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับสี่บวกเก้าได้สิบสามนะครับสิบสามบวกสองได้สิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับได้ ตัวแรกเป็นเลขแปดนะครับจากนั้นบวกสองคงที่นะครับได้เท่ากับสิบได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ บวก หนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับหนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับสอง สองบวกสามคงที่นะครับได้ห้านะครับแล้วก็ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับอ่าสูตรที่สองนะครับได้แปดศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง สองห้าหกเจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรสุดท้ายนะครับเป็นสูตรที่สามนะ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งสี่ หกเก้าแปด สองเก้าศูนย์นะครับ สูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่สามนะครับอ่ะมาดูตำแหน่งบวกกันนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งและก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งนะอ่ะนะครับ ครบสามสูตรนะครับทีนี้เราจะมาดูเลขเด่นกันนะครับ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับห้าสิบนะครับได้ผลลัพธ์เป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์จากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับสองนะครับสองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นะครับแล้วก็สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับสูตรสุดท้ายนะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับอ่ะ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับงวดนี้เลขเด่นน่าจะชนหลักสิบนะครับนะ ชนสามสูตรสองสูตรหนึ่งสูตรนะครับอ่ะเรามาดูกัน ศูนย์นะครับชนสามสูตร หนึ่ง หนึ่งสูตรนะครับ สอง สองสูตร สาม สองสูตร สี่ สองสูตร ห้า สองสูตร หก สามสูตร เจ็ด สามสูตร แปด สามสูตร เก้าไม่มีนะครับนะไม่มีเก้านะครับ ศูนย์สูตรเลยนะครับก็คือเก้าไม่มีนะครับนะทั้งสามสูตรเลยนะครับ ครับเราก็ นะครับได้นะครับข้อมูลนะครับหลักสิบล่างนะครับกันแล้วนะครับนะเด่นชนที่หนึ่งสามแปดเก้า รองสี่หกนะครับเด่นหลักหน่วยศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับที่ชนกันสามสูตรนะครับชนสองสูตรนะสอง สาม สี่ ห้านะครับสามชนเด่นหลักสิบนะครับสี่ชนเด่นหลักสิบล่างนะครับหกหลักสิบบนชนเด่นหลักหน่วยล่างนะครับก็จัดชุดนะครับสองตัวล่างชุดเต็มออกมานะครับหนึ่งสามแปดเก้านะครับหนึ่งสามแปดเก้าเป็นชุดเด่นนะครับหลักหน่วยล่างนะครับเด่นศูนย์หกเจ็ดแปด สองห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็จับชุดเบื้องต้นนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งห้านะครับหลักหน่วยล่างนะครับยังไม่ตัดดีนะครับ เด่นไว้ห้าตัวก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ ศูนย์ หก เจ็ด แปด สอง ห้านะครับศูนย์ หก เจ็ด แปด สอง ห้า สี่ ห้า หกตัวนะครับเด่นหลักหน่วยเด่นไว้หกตัวนะครับเด่นหลักสิบนะครับห้าตัวนะครับผมเลือกสี่นะครับ สี่ศูนย์นะครับสี่หก นะครับสี่เจ็ด สี่ แปด สี่ สอง และก็สี่ ห้านะครับเป็นข้อมูลสองตัวล่างชุดเต็มนะครับในงวดนี้นะครับ เด่นเบื้องต้นก็จะเป็นนะครับอ่าหลักสิบบนหนึ่ง สาม แปด เก้านะครับแล้วก็ หลักหน่วยนะครับศูนย์ หก เจ็ด แปดนะครับศูนย์ หก เจ็ด แปดนะครับก็จะเป็นชุด เด่นนะครับ อ่าสองตัวล่างนะครับเบื้องต้นนะครับอยู่ประมาณนี้กันก่อนนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ชุดตัวรองนะครับก็จะมีอยู่นะครับตำแหน่งที่เป็นนะครับ ชนสองตัวนะครับชนสองสูตรนะครับสองกับห้านะครับแล้วก็ หลักสิบบนนะครับที่ชนสี่นะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ได้ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดกันดูก่อนนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยังไม่ได้สรุปนะ นะครับก็เป็นการจัดชุดเบื้องต้นนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปวิเคราะห์พิจารณากันดูกันก่อนนะครับนะท่านใดที่มีสูตรเปรียบเทียบนะครับก็ไปลองตัดไปลองวิเคราะห์นะครับพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนๆเองกันก่อนนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็จบข้อมูลนะครับสองตัวล่างกันไว้ประมาณเท่านี้สวัสดีครับ